สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดียามเที่ยงของวันพุธนะคะ ทำคลิปเสียงที่โรงเรียนเหมือนเดิมนะคะ อาจจะมีเสียงดังแทรกซ้อนหน่อยนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เมื่อเช้านี้พี่ขาวเขาก็กินอาหารนะคะ ก็ รีบถ่ายคลิปเด็กๆเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะไม่มีคลิปให้ชมนะคะ ขอบคุณที่เป็นห่วงอาการเป็นหวัดของลูกนะคะ ก็ พอดีขึ้นบ้างแล้วนะคะ อันนี้แม่ไฝ แม่ไฝยังต้องพบหมอนะคะ วันเสาร์นี้ ซึ่งนุกก็ จะลงชุมชนขอความเมตตาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าก็มีท่านช่วยเหลือมา แต่ว่านุกคิดว่างบประมาณยังไม่พอนะคะ เพราะว่าจะต้องมีค่ารถค่ายานะคะ ก็ต้องมี อย่างน้อยก็ประมาณสัก ติดตัวไปประมาณสัก 2,000 เพราะว่านุกจะซื้ออาหารเม็ดของแม็กซิม่าด้วยนะคะ มาให้เด็กๆนะคะ ครั้งที่แล้วไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันโอ้ยเด็กๆออกมาไม่ได้ลูกแม่จะไปทำงานแล้วลูก ออกไปไม่ได้นะคะ อยู่ในนี้ก่อน อยู่ในนี้ก่อน เพราะว่าแม่ต้องไปทำงานนะ เสือน้อย เสือน้อยแข็งแรงดีนะคะ นุกก็เลยอยากจะพูดถึงเรื่องแมวที่อยู่ในซอย9เหมือนกันกับนุกที่คุณยายเขาเลี้ยงไว้น่ะ ขออนุญาตเล่านิดนึง ใครที่เคยดูคลิปนั้นจะจำได้ เอาผาสุก ผาสุกดูน้องผาสุกไปด้วย ดูนุกเล่าไปด้วยนะคะ ก็ ยายเขาเห็นนุกที่ตลาดเนาะ เพราะนุกเคยแบ่งอาหารแม็กซิม่าให้ยายเนาะ ให้แมวเด็กที่บ้านยายเหมือนกับเขาจะป่วยนี่แหละ แต่ยายบอกว่า เดี๋ยวนี้แมวเด็กของยายเนี่ยอ้วนขึ้น เพราะว่าอาหารที่หนูเอาให้ยาย เพราะว่าเห็นยายที่ตลาดเมื่อวันก่อน หนูมีอีกไหมยายขอซื้อหน่อย ก็สงสารยายนะคะ สงสารยาย ถ้ามีก็จะให้ยายเลย เอาไปให้เลี้ยงเด็กๆ ก็ยายเขาก็เลี้ยงไม่ได้คิดจะเอาไปทิ้งนะคะ แมวเด็ก ก็เลยสงสารนะว่าวันเสาร์นกจะแวะเข้าไปซื้อด้วยนะคะ แม็กซิม่านะคะ อาจจะประมาณ 1,050 บาทอย่างเงี้ยค่ะ ว่าจะซื้อมา เพราะว่าแบ่งปันนะคะ แบ่งปันเพราะว่าคนแก่เลี้ยงแมว ก็มีเศษอาหาร มีข้าวสวย มีก้างปลาอะไรเงี้ย นุกก็เลยแบ่งให้วันนั้น แล้วก็เด็กๆกินชอบมากค่ะ แมวที่บ้านยายประมาณ10 ตัวนะคะ 10 ตัว นั่นแหละค่ะ ก็แจ้งเพื่อทราบนะคะ แจ้งเพื่อทราบ แล้วนุกก็จะ ลงชุมชนขอความเมตตาของแม่ไฝด้วยนะคะ เดี๋ยว ถ้า วันเสาร์นี้ค่ะ ต้องเอาเข้าไปตรวจปากอีก เพราะว่าตอนนี้เขากินอาหารได้แล้วอยากดูว่าปากเขาเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าหนูก็จับเขาง้างปากดูไม่ได้ เมื่อเช้าก็โดนเล็บเขาปักไปที่นิ้ว เพราะว่าไปฉีดสเปรย์ที่ปากให้เขานะคะ ก็ได้แผลเลยนะคะ เมื่อเช้านี้ นั่นแหละค่ะ ก็ หลายอย่างนะคะ หลายอย่างพูดถึงว่าเราเลี้ยงแมวหลายตัวมันก็มีความเครียดนะคะเรื่องนี้มันเป็นทุกคนนั่นแหละค่ะ จะไปว่าคนใดคนหนึ่งว่าอะไรมีแต่เรื่องเครียดมันไม่ได้นะคะ เราเลี้ยงแมวหลายตัวแล้วเราไม่ได้ร่ำรวย มันเครียดอยู่แล้วนะคะ ทั้ง ค่าใช้จ่ายในครอบครัวทั้งบางทีเด็กอาจจะไม่มีกินทันเวลา เราก็ต้องหาอย่างเงี้ยนะคะ ก็
บอกว่าตอนเช้ามาหา
ช่วงเช้า
ถุง
ซื้ออะไรไป
ก่อนไปโรงเรียน
ทองแมวสามขา
กิน
หาอะไรกินนะหาอะไร
คือช่องเรา
ตอนเช้าหาซื้ออะไรไปกินที่โรงเรียน
กิน
บ่แม่นคลิปเรียวดอกสิบ่เป็นช่อง
บ่แม่นจ้า
YouTube ของ YouTube คลิปเรียว
น่ากินมากค่ะ
20,000 30,000 เห็นเงินไป บ่ ถ้าบ่ทันได้เห็นเงินอย่าเว้า
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ
ถ้าบอกคลิปเดียวน่ะ
เดี๋ยวต้องขอตัวไปทำงานรีบไปโรงเรียนค่ะ
ถ้ากดจะว่าบ่
สวัสดีค่ะ